ครับสวัสดีพี่น้องป้องป่ายเบิดสุคู่สุคนพี่น้องจ๋า เด็ดใบกระบือมาใบกระบือรอบนี้ใบน้อยจ้าเด็ดเอาใบน้อยๆนี่ละมา มื้อนี้พัชชาจะพาพี่น้องมาเฮ็ดแมงดาใบกระบือเนาะพี่น้องเนาะเอาไปเฮ็ดแมงดา แต่งบายศรีแซมบายศรีเฮ็ดกระทงได้เบิดเลยพี่น้องจ๋าก่อนจะเพศบายศรีนำกันพี่น้องจ๋าใครสนใจแม็กเนาะจ้าใช้ดีดีเป็นแม็กปากกว้างใส่ได้สองแถวพี่น้องจ๋าใครสนใจกระทักพัชชามาเด้อจ้า สองร้อยห้าสิบบาทพี่น้องจ๋าค่าจัดส่งสี่สิบบาทเก็บเงินปลายทางนี่ใส่ได้สองแถวนะนี่จ้ะนี่ เห็นว่าพัชชาใส่เข้าไปสองแถว ปากกว้างอันนี้เป็นรุ่นเก่าจ้ะเนี่ย อันนี้รุ่นใหม่คุณภาพเดียวกันพี่น้องจ๋าหัวมนกับหัวเหลี่ยมเท่านั้นเองเด้อจ้ะอืม อันดับแรกเราก็ตัดเป็นกลีบบัวก่อนเราตัดแบบแมงดาเป็นกลีบบัวนะนี่จ้ะ หลังจากนั้นพัชชาก็จะใช้ สองแผ่นประกบเข้าหากันและแม็กไว้จ้ะ อันนี้ก็คือกัน นี่ หลังจากนั้นก็ดัดลวดให้เป็นตัวยูแบบนี้จ้ะเป็นลวดเบอร์สิบแปด เอาวางลงไปจ้ะ นี่ แล้วก็เอาใบตองกล้วยมาประกบใส่ก็สิได้ทั้งเบิดสี่ใบสี่แผ่นเนาะจ้ะหลังจากนั้นก็แม็กเวลาแม็กกับแม็กล็อกใส่กับลวดเลยจ้ะบ่ให้ลวดเขยื้อนหรือว่าเคลื่อนไหวได้จ้ะเสร็จเรียบร้อยต่อไปเราก็จะมาเริ่มเฮ็ดกันเลยพี่น้องจ้า อันนี้พัชชาจะ เฮ็ดตัวแซมเนาะพัชชาเฮ็ดตัวแซมพัชชาจะเปียยอดลงมาจ้ะ เปียยอดใบกระบือลงมาก่อนตัวแซม มันเป็นนิ้วใบสีแบบนี้จ้ะ แล้วก็ห่อนี้ลงมา ห่อลงมาสองชั้นเด้อพี่น้องเด้อ นี่จ้ะ ห่อลงมาสองชั้นแบบนี้ หลังจากนั้นก็แม็กไว้จ้ะ เสร็จเรียบร้อยก็มาแปะลงไปจ้ะ เอาใบตองนี้ออก เอาตัวนี้ไว้ทางหลัง แล้วก็แม็กลงไปจ้ะ แม็กลงไปให้แน่นๆก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้เนาะ หลังจากนั้นเราก็ใช้ใบลิ้นกระบือพี่น้องจ้ะ พับเป็นสามเหลี่ยม นั่นนี่เด้อจ้ะ แล้วก็มาประกบใส่ นี่จ้ะ นี่ประกบใส่แล้วก็พับลงมาเลยจ้ะ แม็กหน้าหลังเด้อจ้ะเวลาแม็กนะสั้นบ่อยู่เด้พี่น้องจ้า แม็กหน้าหลังนี่พับเป็นสามเหลี่ยม มาประกบใส่ เฮ็ดทีละข้าง แม็กหน้าหลัง ให้เรียบร้อยใบลิ้นกระบือเด็ดมาแล้วให้ผึ่งลมไว้เลย ยี่สิบถึงสามสิบ นาทียิ่งดีพี่น้องจ๋า ให้เพิ่นเหี่ยวเว้าง่ายซะให้เหี่ยวจักหน่อย เวลามาเฮ็ดหรือว่ามาเข้าใช้งานจะง่ายพี่น้องจ๋า เวลาเราไปแช่น้ำเพิ่นก็คืนมาแต่ ข้อแม้ใบลิ้นกระบือนี่งานใบลิ้นกระบือทุกอย่างอย่าไปแช่น้ำไว้เป็นมื้อเป็นคืนแช่ประมาณจักสามสิบนาทีจักชั่วโมงนึงแหละให้เอาขึ้นจากน้ำทันทีแล้วเอาใส่ตู้เย็นไว้พี่น้องจ๋าหรือเอาใส่ตู้แช่น้ำแข็ง ถ้าพี่น้องเอาไปแช่ไว้เบิดมื้อเบิดคืนเน่าเด้อจ้าใบลิ้นกระบือนะบ่คือใบตองนะพี่น้องจ๋า อืมพอเน่าเลยสีเพิ่นสิเป็นไปแนวใหม่ได้บัดนี้ เวลาแม็กกับแม็กหน้าหลัง ง่ายพี่น้องจ๋า เรียงกันลงมาเรื่อยๆจ้า ฟ้าวถ่ายคลิปเลขสิออกแล้วพี่น้องจ้อยเลขออกบ่มีแฮงแล้วก็สิบ่ได้ถ่าย ต้องฟ้าวถ่ายก่อนเลขสิออก <laughs> ช่วยเลขออกแล้วบ่มีเหือบ่มีแฮงพี่น้องเอ้ยจะบ่มีเวลามาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งได้เลขออกแล้วก็ได้ นี่ ก็เลยฟ้าวถ่ายไว้ก่อน ก่อนเลขสิออกแม็กหน้าหลังลงมาเรื่อยๆจ้ะถ้าเพิ่นเกิดออกมาทางข้างแล้วนี่ให้เจียนออกเด้อจ้ะพี่น้องจ้าซั่นเพิ่นสิบ่เป็นไปตามแบบเฮาเด้นี่ให้เจียนออกจ้ะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยพี่น้องจ๋ากลีบแมงดาของเฮาเนาะจ้ะต่อไปพัชชาจะแต่งแบบข้างในนี้พี่น้องจ๋า แบบข้างในนี้พัชชาจะใช้เป็นใบตองอ่อนเด้อจ้ะในการแต่งเนาะจ้ะ นี่ ใช้เป็นตองอ่อนกล้วยตานีนั่นแหละพี่น้องจ๋า จ้ะ เอาแต่ช่วงปลายใบตองเด้อจ้ะ พับขวาพับซ้ายพี่น้องจ๋า พลิกกลับพับขวาพับซ้ายจ้ะ บีบเพิ่นให้มีมิติ หลังจากนั้นเราก็วางลงไปเลยจ้ะ ใช้แม็กนี่แหละแม็กเข้าไป นี่จ้ะ แม็กที่ดีต้องแม็กอยู่เด้อพี่น้องเด้อหนาส่ำใดก็เอาอยู่จ้ะ หันหลังกลับพับขวาพับซ้าย จ้ะ เรียงกันลงมาเรื่อยๆ เรียงกันลงมาแบบนี้เรื่อยๆจนว่าเต็มเลยเด้อพี่น้องเด้อ พับขวาพับซ้ายเป็นสามเหลี่ยมหันหลังกลับพับขวาพับซ้ายใช้มือบีบขึ้นไปนิดนึงให้มีมิติจ้ะ วางลงไป ใช้แม็กแม็กลงไปสามลูกจ้ะ นี่ ง่ายบ่พี่น้องจ๋า ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยพี่น้องจ๋าเป็นอะไรเจ้าค่ะสวยงามอยู่บ่พี่น้องจ๋ากลีบแมงดาใบลิ้นกระบือแซมแม่บายศรีแต่งบายศรีแต่งกลีบกระทงพี่น้องจ๋าจากวัสดุธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะเป็นอะไรเจ้าค่ะสวยงามอยู่บ่พี่น้องจ๋าติชมเข้ามาเด้อว่าถึกอกถึกใจพี่น้องบ่เนาะพี่น้องเนาะหากผิดพลาดประการใดไปพัชชาก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อพี่น้องจ๋า สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าพี่น้องสิได้ความรู้บ่มากก็น้อยเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้พัชชาสิได้ขอตัวอำลาพาจากไปก่อนเด้อจ้าพี่น้องจ้าพบพ้อกันคลิปหน้าจ้าอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุขคนบ่ให้เจ็บบ่ให้ไข้บ่ให้จนให้กินบ่บกจกบ่ลงเงินไหลกองทองไหลเข้าเด้อพี่น้องจ้าไผเบิ่งแล้วก็กดแชร์ออกไปให้พัชชาหน่อยเด้อเพราะว่าพัชชามีกำลังใจได้เฮ็ดคลิปดีๆให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมจ้า ไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า